สำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานของนางนยนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา และนางสาววิรวรรณมูลจันที รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 9 แห่ง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดี มีความสุข ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ในรอบเดือนที่ผ่านมาสรุปได้ดังนี้
สกรยะลา จัดโครงการเพิ่มศักยภาพการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เปิดโอกาสให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ทดลองใช้ AI จริง ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ซึ่งไม่เพียงกระตุ้นให้นักเรียนคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหา แต่ยังได้ลงมือปฏิบัติจริง ในบรรยากาศที่สนุก ทันสมัย และสอดคล้องกับโลกอนาคต โครงการยังสร้างเวทีเชื่อมโยงครู ผู้เรียน และชุมชนการศึกษา ใช้นวัตกรรม AI เป็นพลังขับเคลื่อน สู่การสร้างผู้เรียนที่มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 พร้อมกันนี้ สถานศึกษาในสังกัด ได้จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษา การจัดค่ายอนุรักษ์พลังงานเพื่อชีวิต ค่ายจุดประกายผู้นำค้นพบศักยภาพสร้างสรรค์อนาคต และโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการพัฒนาการเรียนการสอน ทั้งยังมีการประชุมวิชาการเครือข่ายวิจัย เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาจากบทเรียนท้องถิ่น สู่การวิจัยเพื่อการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย สร้างสรรค์นวัตกรรม และเตรียมความพร้อมเยาวชน ให้พร้อมเผชิญโลกยุคอนาคตอย่างมั่นใจและสร้างสรรค์
สกรบันนังสตา ธานโต และเบตง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทรงคุณค่า เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย และทุกบริบททางสังคม โดยเฉพาะการเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษา แก่กลุ่มชาติพันธุ์และผู้เรียนในพื้นที่ห่างไกล กิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นได้แก่ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มานี ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการทั้งความรู้พื้นฐานด้านภาษาไทย คณิตศาสตร์ และทักษะชีวิต ควบคู่ไปกับการสอดแทรกกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การทำบัวลอย ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนได้ทั้งความรู้ ความสนุก และทักษะอาชีพ นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนโครงการติวภาษาต่างประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษา ตลอดจนการจัดอบรมพัฒนาทักษะทางภาษาให้กับเด็กเล็กอายุ 4-7 ปี เพื่อวางรากฐานการเรียนรู้ที่แข็งแรงตั้งแต่แรกวัย ด้านการพัฒนาทักษะชีวิตและคุณภาพผู้เรียน มีการจัดโครงการค่ายเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และเสริมทักษะในการดำเนินชีวิตให้แก่นักศึกษา อีกทั้งยังมีการพัฒนารูปแบบการสอนการรู้หนังสือไทย ตามหลักสูตรที่ทันสมัย โดยคัดเลือกครูและบุคลากรทางการศึกษาไปเป็นวิทยากร แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างจังหวัด เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการทั้งหมด สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยงานด้านการเรียนรู้ในจังหวัดยะลา ที่ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการศึกษาเชิงวิชาการ แต่ยังมุ่งเน้นการสร้างโอกาสที่เท่าเทียม พัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต และเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและชุมชน สถานศึกษาในสังกัด เดินหน้าสร้างพลังแห่งการเรียนรู้และคุณธรรม ผ่านการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการนำเสนอผลงาน การเข้าร่วมประกวด และการรับรางวัลเชิดชูเกียรติในหลายพื้นที่ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และสร้างสรรค์ สกรบันนังสตา และรามันเข้ารับประกาศนียบัตร การเป็นคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับจังหวัด ปีการศึกษา 2567 สกรกาบัง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ตอกย้ำถึงความสำเร็จในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา แสดงถึงบทบาทสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชน เช่น โครงการวัยใส ใส่ใจสุขภาพ ปลุกพลังคิดพิชิตความสุข ที่มุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และส่งเสริมการดูแลสุขภาพกายใจของนักศึกษา เพื่อป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้น การดำเนินงานทั้งหมดไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความรู้ แต่ยังเป็นการหล่อหลอมคุณค่าทางสังคม สร้างพลเมืองที่เข้มแข็ง และพร้อมเติบโตในสังคมที่ปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติดอย่างแท้จริง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา ได้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด AI โลกยุคอนาคต ซึ่งเต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ ทั้งการประกวดวาดภาพ การแข่งขันแฟนซีรีไซเคิล และกิจกรรมเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุนอย่างคึกคัก พร้อมทั้งยังมีความภาคภูมิใจจากนักเรียนตัวแทนในสังกัด ได้รับรางวัลในเวทีนานาชาติ การแข่งขัน International Youth Robot Competition ณ ประเทศเกาหลีใต้ ตอกย้ำศักยภาพของเยาวชนไทยในเวทีโลก นอกจากนี้ยังมีการส่งนักเรียนและนักศึกษา เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม การใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า รวมถึงการประกวด Science Show โดยสามารถคว้ารางวัลชมเชยในหลายประเภท อีกทั้งยังมีผลงานโดดเด่นจากเวทีประกวดแฟนซีรีไซเคิลและการวาดภาพในธีม AI โลกยุคอนาคต ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้อย่างภาคภูมิใจ ขณะเดียวกัน เยาวชนในพื้นที่ยังได้แสดงศักยภาพด้านนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการประกวดไอเดียธุรกิจในโครงการ Deep South STEAM for Innovator 2025 ที่มุ่งต่อยอดทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ และการออกแบบแผนธุรกิจด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมทั้งหมดสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสถานศึกษาในสังกัด ที่ต้องการเสริมสร้างความรู้ พัฒนาทักษะ และปลูกฝังแรงบันดาลใจให้เยาวชนก้าวทันโลกอนาคต สร้างพลังการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง พร้อมกับเคลื่อนสังคมด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมอย่างยั่งยืน สถานศึกษาในสังกัด ได้จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET รูปแบบ Digital Testing สำหรับนักศึกษาทุกระดับ โดยมีการแบ่งสนามสอบหลายแห่งเพื่อรองรับนักศึกษาอย่างทั่วถึง ทั้งในระดับประถม มัธยมต้น และมัธยมปลาย พร้อมทั้งจัดโครงการพัฒนาวิชาการ ให้คำแนะนำแนวทางการทำข้อสอบ เพื่อสร้างความมั่นใจ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินการเหล่านี้ไม่เพียงมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีความพร้อมทางวิชาการ แต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนใส่ใจการศึกษา และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในยุคดิจิทัล สถานศึกษาได้ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมประกอบด้วยพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนและเยาวชน ได้ร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติ และสืบสานคุณธรรมอย่างยั่งยืน อำเภอเมืองยะลา ยะหา ธานโต และกรงปีนัง ได้ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยมุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้เรียนและชุมชน สามารถปฏิบัติหน้าที่พลเมืองได้อย่างรู้เท่าทัน และสร้างสรรค์ พร้อมทั้งลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดยะลา และศูนย์ส่งเสริม
พัฒนาประชาธิปไตยตำบล
เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้เรียนอย่างพร้อมเพรียง นอกจากนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ยังได้ร่วมกิจกรรม อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน ให้บริการอาหาร เครื่องดื่ม กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น วาดภาพระบายสี และบริการหนังสือ รวมถึงออกหน่วยบริการแพทย์อาสาเคลื่อนที่ เพื่อตอบสนองความต้องการและสร้างความสุขให้กับประชาชนในชุมชน กิจกรรมเหล่านี้สะท้อนถึงความตั้งใจในการเสริมสร้างความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมให้เยาวชนและประชาชนอย่างยั่งยืน พร้อมเป็นแรงบันดาลใจในการร่วมสร้างสังคมที่เข้มแข็ง และมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง สกรยะลา สร้างสีสันด้วยการแข่งขันกีฬาสายสัมพันธ์ชายแดนใต้ สกรยะลาเกมส์ ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และรอยยิ้ม เสียงเชียร์กึกก้อง สะท้อนถึงมิตรภาพ ความสามัคคี และพลังของกีฬาที่รวมบุคลากรและนักศึกษามาประชันฝีมือ ทั้งกีฬาสากลสุดเร้าใจ และกีฬาพื้นบ้านที่สะท้อนเอกลักษณ์วัฒนธรรมชายแดนใต้ พร้อมทั้งยังมีโครงการกีฬาสานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพ และความสามัคคีของสกรรามัน ที่ส่งเสริมให้นักศึกษาเห็นคุณค่าของการออกกำลังกาย การทำงานเป็นทีม และการมีวินัยในตนเอง สร้างสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ความร่าเริงแจ่มใส และความรัก ความสามัคคี พร้อมก้าวไปสู่สังคมแห่งสันติสุขอย่างมั่นคง สกรบันนังสตา และธานโต สร้างความตระหนักด้านการดูแลผู้สูงอายุ และการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา พร้อมทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมอบรมและค่ายที่เต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์จริง โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมอย่างตั้งใจ การจัดกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความรู้และทักษะ แต่ยังปลูกฝังจิตสำนึกด้านความรับผิดชอบต่อสังคม การเคารพผู้สูงอายุ และการพัฒนาตนเองให้พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ
พวกเราชาวสกรประจำจังหวัดยะลาทุกคน จะมุ่งมั่น ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มกำลังความรู้ ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนยะลา ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สมดังเจตนารมณ์การทำงานของพวกเราที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม